นะคะเจ๊จ๋า
ครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็
ขอขอโซ่ขอลาบนะจ๊ะ
มาขอโชคขอลาบกับ
หนูต้องเอาให้เพิ่นนะลูกนะ
นกขุนทองเนาะ
ค่ะ
เพิ่นมาขอเลขขอลาบของหนู
เดี๋ยวแอดมินก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมา
หนูต้องเอาเลขให้เพิ่นนะลูกนะ
ให้เจ้านกแก้วจ๋านะคะ จับ
แก้วจ๋า
ตัวเลขให้นะคะท่านผู้ชม
นางมันบ่ดมเลยล่ะลูก
จับ
นางมันบ่ดมเลยลูก
จับตัวเลขให้นะคะ
จานน้อย
แก้วแก้วจ๋าบอกแก้วจ๋าเบิ่งแก้วจ๋า
แค่ไปหาแล้วมันมันดมคนลูก
นี่นะคะ เจ้า
มันใหญ่พอโดยาย
เพิ่นเพิ่นเป็นนกอย่างนั้นนกขุนทองบ่
ก็รอบแป๊บนึงนะครับ ตัวเลขของเรา
เขาเรียกว่านก
นกขุนทองบ่
ขุนทอง
นกขุนทองนะคะท่านผู้ชม
สาริกา นอสอสาริกาผมก็เคยลงทีนึงนะครับผมให้เป็นนอสอเพราะว่าเพิ่นมาคุยกับผู้ชายมาคุยกับไม่ยิ่งเพิ่นว่าก็เลย
นอสอสาลิกา คนหนึ่งนอ
ไม่คุยกับผู้หญิงนะคะท่านผู้ชม
ให้นอสอสาริกาชื่อเพิ่นนะครับ
คุยแต่กับผู้ชายนะคะท่านผู้ชมแก้วจ๋า
แก้ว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 เหยียบยังไว้เหยียบไปเหยียบยังไว้ คือได้ยินว่าเหยียบไว้เหยียบไว้เหยียบตัวใดไว้
เราเราแก้วจ๋าดู
อืม
แก้วจ๋าแก้วจ๋าแก้วจ๋าเจ๊ตังเว่าน้ำบุอยาก
ว่า บ่เว้านำเลย
โอ้เพิ่นว่าหนีแน่ว่าซั่นเพิ่นว่า
เจ๊ตังจากเนี่ยให้คอยไหมยาย
แน่หนีแน่ว่าซั่น อืม
เอ้ยแก้ว
คนสอบ
ครับท่านผู้ชมคุณยายเพิ่นจะเอา
แก้วจ๋า
เขียนตัวเลขใส่กระดาษครับ
อ่า
เพื่อว่าจะให้
ขอให้เพิ่น
แก้วจ๋า
นกแก้วนกขุนทองเพิ่นนี่จับตัวเลขให้เนาะ
ได้แก้วเด้อ แก้วขอหวยให้เพิ่นนะจ๊ะ
เราก็ลองเบิ่งครับมันเคยได้หลายงวดอยู่ครับท่านผู้ชม
อ้าว นี่นะแก้วนะ อ้าวแก้วเจ้าตัวไหน
ยายเป็นผู้ขอให้แน่
อ้าวเขามาขอเอาหมูเจ้า
อ่ะคุณยาย
อ้าวขอให้น้อง
มาเด้อครับ จ๋าแก้วจ๋า
ท่านผู้ชมท่าน
เดี๋ยวเพิ่นได้จับนะครับ
มาแล้วครับท่านผู้ชมลุ้นนะครับโอ้ยตก
อุ้ยอุ้ยได้แล้วได้แล้ว สองสอง
สองตัวแม่
น้ำนะครับ จับทีเดียวเดี๋ยวสองตัว
เหยียบไว้สองตัวนี่ว่าเหยียบไว้
อุ้ย
เดี๋ยวมาเอาคุณยายคุณยายเปิด
เอาเพิ่นว่าเหยียบไว้ว่าซั่นไฟจากตัว
ให้คุณยายเปิดนะครับ
จับจับให้แล้วนะคะท่านผู้ชม
นะแก้ว
จับให้แล้วครับสองใบพร้อมกันนะครับ
สองใบนะคะ
เพิ่นว่าเหยียบไว้
จับให้แล้วนะคะ
แก้วจ๋า
พร้อมนะครับ จับแล้วเพิ่นว่าเหยียบไว้
แก้วจ๋า
เหยียบไว้อ่าเหยียบไว้นะ
เหยียบไว้
เหยียบสองตัวนี่เนาะเนาะไว้เนาะ
เหยียบไว้ อ่ะท่านผู้ชมก็มาลุ้นน้ำกันเด้อครับเด้อ
ตัวใดเนาะเพิ่นว่าเนาะ โอ้เลขแปด
เป็นเลขอะไรเนาะ
ตัวใดคะ
แปดครับเลขแปดครับ
ไอ้บ่เห็นหงเลยลูก ได้แปด
เลขแปดนะครับท่านผู้ชมเป็นเลขแปดแต่มันตัวเล็กมากนะครับเป็น
เลขแปด เลขแปดนะครับ เหยียบไว้เหยียบไว้
เหยียบไว้อีกแล้ว
เลขแปดนะครับ
นะครับเพิ่นว่าเหยียบไว้
ครับท่านผู้ชม
เลขแปด
เลขแปดนะครับ
อ่ะอ่ะดูดูทีละช่องนะครับ
อันนี้คือเลขแปด
เลขแปดนะครับ
ตัวนี้
ตัวนี้เป็นเลข
เก้า
เก้าครับแปดเก้าอ่ะ
เก้าแปดเก้าเหยียบไว้
แปดเก้าแน่นอนเหยียบไว้เพิ่นว่าเหยียบไว้นะครับแปดเก้านะครับ
แปดเก้านะครับท่านผู้ชม
แปดเก้าเก้าแปดเนี่ยนะเพิ่นว่าเหยียบ
แปด
แปดเก้า
ไว้แล้วนะครับ
นะคะท่านผู้ชม
เหยียบไว้
อ่าเหยียบไว้
เอาบ่โฟกัสนะ
ใส่ใส่นอนไว้
นี่ครับท่านผู้ชม
สิให้นะ
เอาเบื้องเด้อบ้านนี่
เหยียบไว้
แปดเก้า
เจ้าจ๋า
บ่ค่อยโฟกัสดอกท่านผู้ชม
ได้แล้วครับ
อ่า
ได้ตัวแรกคือเลขแปดได้ที่สองคือเลขเก้าใช่ไหม
เจ้าจ๋า
แปดเก้านะคะท่านผู้
น้องไอซ์
แปด
ตัวแรก
ชม
เก้าอ่า
เป็นเลขแปดนะครับ ตัวที่สองเป็นเลขเก้านะครับ
ตัวนี้เป็นเลขเก้านะ
โอ้ยตรงกับเพิ่นเว้าด้วยครับ
เขาเบิ่งได้ปะคะ
เด้อแปด
อีกตัวหนึงแหละครับท่านผู้ชม
แปดเก้านะคะท่านผู้ชม
เหยียบไว้แปดเก้าเหยียบไว้นะครับ
เออเลขเก้า
ได้อีกแล้วตัวหนึง
ข้าวให้อีก
ค่ะใบที่สอง
อ้าวขออีกตัวหนึ่ง
แปดเก้า อ่า
อ่า ตัวที่สามไม่ยังเนาะ
สามตัวสองตัวบ่พอ
ได้แล้วอีกตัวหนึ่งได้แล้ว
อันนี้แปดเก้า
สามตัว
สองตัวไม่พอคุณยายเป็นคนเปิดนะครับ
อ่ารุ่นตัวที่สามครับ รุ่นตัวที่สามได้แปดเก้าเลยเด้อพี่น้องเด้อ
แปดเก้าครับท่าน
เป็ดกับ
เบิ่งใส่กันครับกับน้องไอ้นี่
ผู้ชม แปดเก้า
จ๋าแก้วจ๋าอันนี้แปดเก้า
กล่องบ่โฟกัสอีกแล้ว
กล้องว่าโฟกัสนะครับ
หลายแต่ว่า
แปดเก้า
มาแตะให้นะครับเอาน้องไอ้ถือไว้ผู้เดียวอ่ะ
หลายแต่วันนี้ยิบหลายแล้ววันนี้
แปดเก้าสาม
นี่ครับได้แปดเก้านะครับ
เลขสาม
สาม
เอาอีกแล้ว
นี่ครับแปดเก้านะครับแปดเก้า
พอพอแห้งพอแห้งเต็ม
เอาใจหลายแต่วันนี้แก้ว
ตาจับให้เลยนะครับ เป็น
อ่า
แปด
นี
จับเรียกให้แล้วเว่า
เก้า
่
ม้วนมวนนะครับ
จ๋า
ได้แปดเก้าสามนะคะอู้กระดาษอ่อนขึ้นอย่างนี้
จ๋า
เอาไปวางไว้พื้นไปยังฮะ
ให้หกตัว
แก้วจ๋า
เลยวาง
เนี่ยว่างไปปืน
แก้ว
ต้องวางไว้พื้นนะคะท่านผู้ชม
เหยียบไว้
ให้หกตัวบอกจ้าจ๋า
แก้วจ๋า
จ๋าจะให้หกตัวเด้อ
แฟนเพิ่นมาเพิ่นจ๋าโลด เนาะโอ
แก้ว้จ๋า
ย
จ้าจะให้หกตัวเด้อ
เนื้อเนื้อคู่
โอ้ยว่ามวนแท้เนาะแก้วจ๋า
โอแปดเก้าสาม
เดี๋ยวพ่อเฮ็ดอันนี้กัน
โอ้น่ะจ๋าม้วนมวน
เอ
เหยียบไว้ได้บ่
อ
แฟนเพิ่นมานั่น
เหยียบ
บัว
เหยียบไว้
ไว้
เหยียบไว้เหยียบ
เขา
แปด
ไว้แปด
กล้องก็
เก้า
เก้าสามนี่บ่
ดี
สาม
นะจ๊ะ
โอ้ยหัวหล่อ
อ่ะ
แปดเก้าสามเหยียบไว้เนาะ
ได้มาแล้วนะคะท่านผู้ชมคือแปดเก้า
แปดเก้าสามเหยียบไว้ว่า
อ้าว
สามนะคะ คือนกแก้วจ๋านะคะ
เอาน้องมาทับไปไหมน้องไอ้
นกแก้วจ๋าจับให้นะคะท่านผู้ชม
คาบไรอ่ะ หึ
จับกันเลยเป็นครูเนาะ
โอ้เพิ่นจับให้ไว้แท้เนาะ
เอาอีกเปียกแล้วกัน
ฟังฟังเพิ่นว่ามันเอาอีกบ่มันเป็นคู่ไหม
ไอ้ว่าเที่ยแล้วอีก
เป็นคู่ป่ะมีเจ็ด
เหล็ก
อืม
พร้อมนะครับ
เหล็กเหล็กล่างเหล็กบนที่ละแม่ตัง
เอา
เหยียบไว้เหยียบไว้
ล่างบนจังสีละ
เอาคือบ่บ่อันก่อ
แปด
แม่ตัง
กลับด้าน
อันที่สุดท้ายนี่มันเลขเจ็ด
เก้า สาม แก้วจ๋าแก้วจ๋า
อาจารย์ลงไป
แปดเก้าสามนะคะท่านผู้ชม
แก้วจ๋าเหยียบไว้เหยียบไว้
แก้วจ๋าว่าม่วนม่วน
อืมเสียงหวานเถอะเนาะ
อ่ะครับท่านผู้ชมครับ
แปดเก้าสามเจ็ดนะครับ แต่ที่
เหยียบไว้บ่
ตัวแรกนี่ก็ตามนี้นะครับแปดเก้าแล้วก็สามเจ็ดเด้อเพิ่นเหยียบเพิ่นเหยียบไปแล้วนะครับเพิ่นเหยียบไปแล้ว
เหยียบไว้บ่
เหล็กเหล็กเจ็ดบ่
อืม
จ๋า
บ่แม่นเพิ่นให้เหล็กล่างบ่แม่ตัง
เนาะ
แก้วจ๋า
แมนแมนแมน
เอามาอีกเบิ่ง
สามเจ็ดนี่อาจจะเป็นเลข
ที
เทียบ
รางด้วยนะ
แรกนั่นให้
กันอาจจะเป็นกลางได้
เพิ่นให้แปด
แปด
เทียบเอาออกเบิ่งอีกก็น่ะ
เก้า
เก้าสามแล้วก็มีเลขเจ็ดมาทีหลัง
แม่นมีอีกมีอีกอันนึงนี่เพิ่นจับอยู่นี่อีกอันนึงนี่
เหยียบไว้
เนี่ย เอามาอีกตัวหนึ่งบ่
อ่า
มันจะเป็นเอ่อสามตัวบนสองตัวล่างเหรอ
เป็นเลขกลางแล้ววันนี้
บนนะคะท่านผู้ชมเลขบนนะคะ คือแปดเก้าสามนะคะ ส่วนเลขล่างนะคะ
กำลังลุ้นอยู่ครับเลขล่าง
กำลังลุ้นอีกตัวหนึ่งนะคะท่านผู้
คุณยายมา
อายายมาแกะ
ชม
เปิดไหมนะคุณยายเพิ่นจับมาให้อีกกับตัวหนึ่งอาจจะเป็นตัวเลขล่างเด้อครับ
ให้เนี่ย
เด้อ
เอาเอาเอา
เอาพิจารณานะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแนวทางเด้อ
หืม อันไหนก็ฮะ
เป็นเลข
ฮะ
แก้วจ๋าแก้วจ๋า
ห้านะครับ เลขล่างนะครับห้า
เอามาเลี้ยงพี่
เลขหา
เลขห้า
เอามาเลี้ยงใส่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะ
นี่ไง ตัวหนึ่งมันเป็นเลขเจ็ดไง
เป็นเลขห้าเด้อครับ ตัวที่สี่เป็นเลขห้านะครับเอ้าก็ได้คู่กันตัวเนี่ยครบยังอ่ะ
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าเป็นบ่
เจ็ดห้า
หกเก้าสามกับเจ็ดห้า
ครับท่านผู้ชม
บนนะคะท่านผู้ชม
ก็แปดเก้าสาม
บอกไป
ประจำ
บนแปดเก้าสามนะคะท่านผู้ชมล่างเจ็ดห้านะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมนะคะท่านผู้ชมพิจารณากันเอาเองนะคะ
แปดเก้าสามแปดเก้าสาม
นก ขุนทองแก้วจ๋านะคะท่านผู้ชมจับมาให้นะคะ
จ๋า
บนทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะท่านผู้ชม
แก้วจ๋าให้บนแปดเก้าสาม
แปดเก้าสาม
แก้วจ๋าให้บนเจ็ดห้า เอารวยๆน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เหยียบไว้บ่
แปดเก้าสามกับ
สำหรับสองตัวนะครับ
เจ็ดห้านะคะท่านผู้ชม
เป็นเจ็ดห้านะครับคุณผู้ชม
ผู้ใดกับน้องไอ้
อ่าอ่า นี่จำไว้
จ๋า
บนบนเพิ่นจำให้แปดเก้าสาม
ได้ยิน
แปดเก้าสามบ่ครับ โอ้แก้วจ๋าจำให้แปดเก้าสามครับบน
แมน
สองตัวล่างเป็น
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
แมนแมนแมนบอก
แปดเก้าสามเจ็ดห้านะครับท่านผู้
น
จ๋าแมนแมนบอก
ชม ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้
นก ขุนทอง
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนะเด้อครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ
เอาขึ้นไว้ละอันนั้น คาบเราใส่ถ้วยขึ้นไว้แล้วนะ
สาลิกาแก้วจ๋า
เพิ่นบ่ปล่อยนั่นเพิ่นบ่ปล่อย
แปดเก้าสาม
ครับแล้วบ่ไป
ล่างเจ็ดห้าบนแปดเก้าสามล่างเจ็ดห้า
ขึ้น
สามตัวบนสองตัวล่าง
แปดเก้าสาม
ถ้าพอแล้วก็เศร้านะอีแก้วมึงไม่ต้องทำออกไปอีกเลยนะแก้วนะ
เจ็ด ห้านะคะท่านผู้ชม บนแปดเก้าสามล่างเจ็ดห้านะคะ
จ๋า
พอแล้วก็เศร้าเลย
นี่คือตัวเลขที่นกขุนทองแก้วจ๋านะคะได้
จ๋าจ๋า โอ้ยเห็นเบามวน
เพิ่นเหยียบไว้ให้นะคะ
เหยียบไว้เบามวนมวนเหยียบไว้เลย
ท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมเอาสมุดปากกามาจดไว้เด้อครับนะครับต้นวิกนะครับท่านผู้ชมเนาะน้องแก้วน้องคุณ
แก้วจ๋า
ออกมาย่ายมันคาบ
ท่องเพิ่น
แก้วจ๋า
แล้วมันเอาขึ้นมาหัน
จับให้ครับเพิ่นจับให้เป็น
แปดเก้า
ถ้า
แปด
นี่เหยียบไป
พอแล้ว
เก้า
บ่แก้ว
ก็เศร้าเลย
สามแล้วก็
จ๋า
แก้วมึงเศร้าเลย
เจ็ดห้าครับล่างเจ็ดห้า
คาบแล้วมันเอาขึ้นได้
พอแล
ได้
ถ้วย้ไว้
ว
ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้
แล้วครับ ได้ทั้งบน
พอแล้วแก้วพอแล
วิจารณญาณในการรับชมด้วย
ทั้งล่างนะครับ
้ว
นะครับ
นสสริกาให้
เปลี่ยนให้เป็นแนวทางครับผมให้เป็นแนวทางของงวดวันที่
พอแล้วนะ ถ้าให้ ถ้าให้ถูกก็พอแล้วลูก
สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ
แปดเก้านี่เหยียบไปบ่แก้วจ๋า
หกสิบหกสิบสี่
ข้างล่าง
แก้วจ๋า
เจ็ด
พอเที่ยงก็ไปบอก
ห้า
แปดเก้าเหยียบไว้อยู่บ
ไปหกสิบสองหกสิบสี่ไปไหนก็ห่กสิบสองเนาะ
นี่ก็เป็น
โอ้ยเหรอ
กานะครับ
แก้วจ๋า
จับให้นะครับ
ใบสุดท้ายมันคาบแล้วเพิ่นเอาขึ้นไว้ถ้วย
โอ้แบบสุดท้ายบ่ใหญ่เอาขึ้นขึ้นเก่าเนาะเพิ่นบ่ให้เนาะเพิ่นแสดงว่าเพิ่นให้ครบแล้วอันนี้
เอาขึ้นใส่ถ้วยไว้เลย บ่ออกเพิ่นก็ให้ซ้ำนั่นล่ะ
เอาติ
ครับ
จ้ะ
เอาหูจักความเนาะ
น้องไหมากซ้ำนี่แหละครับท่านผู้ชม
แปดเก้า
ให้สามตัวบน
ความแท
สาม
กับสองตัวล่างหูจัก
นะครั้บเพิ่นเพิ่นบอกว่า
พอแล้วจ้า
ความเนาะ
เหยียบไว้เหยียบไว้
จ้า
แก้วจ๋
ตลอด
เพิ่นให้ครบแล้ว
า
อ่าเบิ่งเอาเด้อ
ข้างล่าง
อ
ท่านผู้ชม
ข้างบนแล้ว
ืม
เพื่อเป็นตัวเลข
แก้วจ๋
ฮือฮากันมา
โชคลาภตัวเลข
า
กๆเลยครับ
ที่มีรางวัลนะครับนอกในงวดวันที่
กับการจับของเพิ่น
โอ้แก้วจ๋าเบาๆน้ำเลย
สอง พฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับ นี่ก็เป็นนอสอสริกาเป็นจับให้นะครับแปดเก้าสาม
คันพี่น้อง เหยียบไว้บ่ว่าซั่นเหยียบไว้เด้อ
ก็เห็นอยู่กันคาบแล้วมันเอาขึ้น
นอนอสอสาลิกา
แปด เจ็ดห้า
คือคักแต่ว่าเนอสอสาริกา
เนาะสอสาลิกาบ่
ภาพเลยก็เอาไปสวยเก่าเด้อ
จ้าจ้า
สายาเพิ่นต้นนี่
โอ้ก็ย้อนเพิ่นมักผู้ชายเนาะนี่เนาะ
อืม สายยานอสอสาลิกา
นอสอสาริกาขอบคุณหลาย ๆเด้อค่ะ เด้ อ
นกขุนทอง
อ่าเหยียบไว้
ขอบคุณแม่
ค่
เหยียบไว้
ย่อยก็อยู่
น
ะ
นี่แหละจะเรียกหาแม่ทำไม
กขุนทองนอสอสาลิกานะคะท่านผู้ชม
ท่านพี่น้องสังเกตตัวเลขที่เป็น
จับออกมาให้แล้วนะคะท่านผู้ชม
จับออกมานะครับ
บน บนแปดเก้าสามนะคะ ส่วนล่างเป็นเจ็ดห้านะคะท่านผู้ชม
เห็นมา
กันพี่น้องสังเกตเบื้องตัวเลขที่เพิ่นจับออกมาก็จะเป็นแปดเก้าสามที่แรกก็จะเป็นแปดเก้านะครับ
เอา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 
ปัจจุบันนี้เก้านี่จะเป็นเลขตัวเด่นของเซียนสมชายนะครับเป็นเด่นบนนะครับคันเด่นล่างจะเป็นเจ็ด
แต่ว่าเพิ่นมักแฟนเพิ่นคักทะเลนออกมาแต่มาจ้า
ก็เลยเป็น เพิ่นจับมาได้ก็เป็นเจ็ดห้านะครับ
จ๋าม้วนม้วนเนาะ
เอาพี่น้องก็ลอง
คักแห่งมวน
ยายเนาะ
เบิ่งนะครับ เด้อลองไปพิจารณาลองเบิ่ง
ไปรอก็เลยเบาๆอีกขึ้นหน้าวะ
เป็นโชคลาภของเรานะครับ
นกแก้วทอง น.ส.สาริกานะคะท่านผู้ชม
เจ้าจ๋าเจ้าจ๋า
เหนียวไหว
เหยียบไว้ เจ้าจ๋าเจ้าจ๋า
จ้าแม่จ้าแม่จ้า
เจ้าจ๋าเจ้าจ๋า
เหนียวไหว
เหยียบไว้
อย่าไปเด้อ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบนะคะ คลิปนี้นะคะแอมมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง ไอชร์สตาชาแนลด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอมมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เจ้าจ๋า